สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อูอยู่ที่ตลาดนานาเจริญนะคะ มารอบนี้จะพาเพื่อนๆมาดูเป็นตลาดช่วงเช้าๆนะคะ ว่าเขาขายอะไรกันบ้างนะคะ ช่วงเช้าๆจะเป็นโซนด้านหน้านะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าด้านหน้าเขาขายอะไรกันบ้างนะคะ ช่วงตลาดเช้านะคะ อันนี้ช่วงด้านหน้าก็จะเป็นนี่นะคะ เป็นมีร้านส้มตำนะคะ ทุกคน มีร้านส้มตำนะคะ แล้วก็จะเป็นร้านผลไม้นะคะ ตรงโซนนี้ก็จะมีแบบปรับเปลี่ยนไปเรื่อยนะคะ ว่าเขาขายอะไรกันบ้างนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะเป็นมีขายผ้านะคะ มีขายเสื้อผ้านะคะ โอ้สวยจังเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในกันนะ ระวังรถนิดนึงนะคะ ทุกคนนะ ระวังรถนิดนึง ด้านหน้าก็จะมีร้านขายของเยอะแยะเลยค่ะ ทุกคนมีพวกชานะคะ มีชาไข่มุกต่างๆนะคะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นชานะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นชานะคะ มีหลายร้านมากเลยนะคะ ทุกคนนะ ส่วนด้านหน้านะคะก็จะเป็นมุมศูนย์อาหารนะคะ ทุกคนเป็นมุมศูนย์อาหารให้ทุกคนได้มานั่งทานกันนะคะเดี๋ยวเราเดินฝั่งนี้ดูก่อนเนาะ มีขนมครกนะคะทุกคนนะ ขนมครก ก็จะเป็นโซนนั่งกินนะคะ เป็นโซนนั่งกินช่วงเช้าๆนะคะ คนก็จะมาทานกันเยอะนะคะ มีต้มเลือดหมู มีข้าวมันไก่ มีเยอะมากเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวมีครบหมดทุกอย่างเลยนะคะทุกคนนะ ก็ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เป็นแบบว่า มีกาแฟ มีก๋วยเตี๋ยว มีหมดทุกอย่างเลยนะคะ นี่มีขาหมู นี่ก็จะเป็นขาหมูนะคะ ทุกคนนะ ร้านก๋วยจั๊บนะคะ ร้านก๋วยจั๊บนะคะ ทุกคนนะ ช่วงเช้าๆจะมีพวกของสดก็มีนะคะ มีพวกเนื้อสัตว์เนื้ออะไรก็มีนะคะ ทุกคนนะมาได้นะคะ ช่วงเช้าๆนะ นี่นะคะก็จะเป็นแกงใต้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูแกงใต้ก่อนนะ ว่าเราจะเอาอะไรกิน ช่วงเช้านะคะ เมนูให้เลือกเยอะมากเลยนะคะทุกคน ร้านพวกกับข้าวจะมีเยอะนะคะ ร้านกับข้าวจะมีเยอะ นี่ขนมไทยขนมหวานก็มีนะคะทุกคนนะ ขนมไทยขนมหวานน่ากินมาก แซนด์วิชนะคะ มีขนม อันนี้มีเป็น ห่อหมกนะคะห่อหมก ของกินเยอะมากเลยนะคะทุกคนนะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศนะคะ ผลไม้ก็มีนะคะ ผลไม้ก็มีเยอะนะคะทุกคน เดี๋ยวเราออกมาตรงนี้ข้างหน้านี้โซนแถวข้างหน้านี่ก็มีนะคะ ออกมาตรงซอกนี้ก็จะเจอเป็น หมูปิ้งก่อนเลยนะคะ เป็นหมูปิ้งก่อนเลย หมูปิ้งร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะทุกคนนะ นะคะ ก็จะมีคนมายืนรอกัน ปิ้งแทบไม่ทันเลยนะคะทุกคน
ครับ
มีข้าวเหนียวสังขยานะคะทุกคนนะ
ปลาได้นะจ๊ะปลากายนะจ๊ะปลากายร้อนๆไปจากปลาเห็ดโบราณถุงทองจ้า
ทอดมันนะคะ เป็นขนมครกนะคะ โครก มีขนมไส้นะคะ ขนมใส่ไส้นะคะ แล้วก็มีเป็นร้านน้ำเต้าหู้นะคะ ขายดีมากเลยนะคะ ร้านเต้าหู้น้ำร้านนี้นะคะทุกคนนะ เดินมาตรงนี้ก็จะมีเป็นร้านหมูปิ้งอีกร้านหนึ่งนะคะ คนรอกันเยอะมากเลยนะคะ ร้านหมูปิ้งนะคะ ปาท่องโก๋นะคะนู่นนะคะกำลังทอดอยู่เลยนะคะปาท่องโก๋ ข้าวเหนียวหมูทอดนะคะ ผัดหมี่นะคะ ผัดหมี่ ผัดหมี่ค่ะ น่ากินมาก ร้านนี้ก็หมูทอดนะคะ เอ้ยไก่ทอดนะคะทุกคน ร้านนี้อร่อยมากเลยนะ
ห้องเล็กจังเลยนะพี่ยอมอ่ะ
ค่ะ
แนะนำหน่อย
ค่ะ
ห้องแบบนี้แนะนำหน่อย
อันนี้เดี๋ยวนะ
เกี่ยวปลาร้าอร่อย
ค่ะแจ่วปลาร้า
ว่า ทำใหม่ทุกวันแล้วก็ขายหมด
ค่ะ
อันนี้ไปขายมันจะ
อันนี้ก็หมูทอดนะคะทุกคนนะ บ๊ะจ่างบ๊ะจ่าง บ๊ะจ่างนะคะ ช่วงเช้าๆนี่ของกินเยอะมากเลยนะคะทุกคนนะ ข้าวแตนนะคะข้าวแตน ถุงละ35 บาท3ถุง100นะคะทุกคนนะ โอ้ ขออนุญาตถ่ายเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถุง ขนมถังแตกนะคะขนมถังทองนะคะทุกคนนะ ชิ้นละ20 บาทนะคะทุกคนนะมีหลายไส้มากเลย ก็สุดแล้วนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นตลาดช่วงตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นเนาะที่จะไปข้ามไปฝั่งโดมฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งเช้าก็จะอยู่โซนฝั่งนี้นะคะ